สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำประโยชน์ของเปลือกไข่นะคะ ไข่ที่เรารับประทานในแต่ละวันเนี่ยเปลือกเนี่ยอย่าทิ้งนะคะ เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์จากมันได้นะคะ เวลาเราตอกเสร็จก็ใส่เอาไว้ในตะกร้าเก่าๆนะคะ แล้วก็ ประโยชน์ของมันก็คือว่าที่เปลือกไข่เนี่ยมันจะมีแคลเซียมอยู่ แล้วก็มีแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมายที่จะเป็นประโยชน์กับต้นไม้นะ เปลือกไข่เนี่ยถ้าเราตั้งไว้ให้แห้งเนี่ยมันก็จะ ดูสะอาดอย่างนี้นะคะ หรือถ้าบางครั้งช่วงไหนที่ฝนตกนะคะ ก็จะชื้นสักนิดนึงเราก็ล้างก่อนแล้วก็ใส่ในตะกร้าพอแห้งแล้ว เราก็สามารถเอามาใส่ในโคนต้นไม้ได้วิธีการนะคะ ก็คือใส่ถุงมือนิดนึงนะ เปลือกไข่มันแข็งนะคะ เราก็ขยำขยำแล้วก็ใส่ในโคนต้นไม้อย่างนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ที่ พืชผักสวนครัวนะ เป็นต้นกุ้ยช่ายที่ปลูกตั้งไว้นะคะ ใส่เอาได้เลยจะเป็นต้นไม้ อ่าใส่รอบๆนะคะ แล้วก็ไม้ดอกเราก็สามารถใส่ได้นะคะอ่าไม้ดอกก็ใส่ได้เลยนะคะ ต้นกุหลาบก็สามารถใส่ได้นะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ หรือจะเป็นอ่า ต้นไม้ที่เราเพิ่งปลูกนะคะ เป็นอันนี้เป็นต้นกะหล่ำปลีนะคะ ที่เราปลูกเราก็สามารถใส่เปลือกไข่ได้เลยนะคะ เนื่องจาก โอเคค่ะ